เหมือนเอาเลื่อยไฟฟ้ามายัดใส่ตูดตัวเองแท้ๆสำหรับแอร์เบไลป์ซิก โพสต์โชว์ห้าวแมนเชสเตอร์ is red ก่อนเกมดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ว่าเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดยาวที่เอติฮัดสเตเดียมกลายเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ทำผลงานออกมาได้อย่างน่าสยดสยองด้วยการไล่ต้อนทีมเรดบลูไลป์ซิกไปแบบเละเทะด้วยสกอร์ 7-0 ตกรอบ 16 ทีม UCL เป็นที่เรียบร้อย สำหรับเดอะเรดบลูแอร์เบไลป์ซิก สโมสรชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เคยโพสต์โชว์ความมั่นใจก่อนเกมพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่สุดท้ายความมั่นใจจะถูกพังทลายลงไปแบบไม่เหลือซากเมื่อถูกถล่มเละเทะแบบแทบร้องขอชีวิต 7-0 ทำให้พวกเขาต้องหยุดเส้นทาง UCL ไว้เพียงแค่รอบ 16 ทีม ย้อนกลับไปยังก่อนเกมเดอะเรดบลูแอร์เบไลป์ซิกโพสต์ภาพที่บรรดาทีมงานสตาฟโค้ชและกลุ่มนักเตะกำลังลงฝึกซ้อมก่อนที่จะเจอกับทีมเรือใบสีฟ้าพร้อมแคปชั่นว่าแมนเชสเตอร์ is red ซึ่งอาจสื่อความหมายได้ทั้งเมืองนี้เป็นสีแดงหรืออาจหมายถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อข่มขวัญทีมเจ้าบ้านหรืออาจรวมถึงชัยชนะในนัดนี้จะเป็นของพวกเขาที่มีสีแดงเป็นหนึ่งในสีหลักของทีมเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายเมื่อจบเกมผลลัพธ์ก็ไม่เป็นดั่งใจหมายยอดทีมจากเยอรมนีทีมนี้แพ้เละเทะชนิดที่แทบหาทางกลับบ้านไม่เจอ เออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ดาวยิงจอมถล่มประตูของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนกระหน่ำอีกหนึ่งสถิติสุดโหดด้วยการทำแฮตทริกที่ 5 ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นแข้งในวัย 22 ปีที่กดแฮตทริกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า 3 แข้งระดับตำนานในตำแหน่งกองหน้าอย่างโรนัลโดเวนรูนีและเธียรี่อองรี โดยโปรแกรมนัดต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบเบิร์นลีย์ในศึก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันที่ 19 มีนาคมเวลาเที่ยงคืน 45 ตามเวลาประเทศไทย